สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ เสมาสองชื่นชมผลงานนิทรรศการของนักเรียนในสถานศึกษากลุ่มต่างๆ พร้อมผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต ห้า จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อตรวจเยี่ยมราชการและเยี่ยมชมผลงานนิทรรศการของนักเรียนในพื้นที่ ซึ่งหลายๆโรงเรียนได้นำผลงานมาจัดแสดง มีผลงานที่น่าสนใจ โดยเฉพาะผลงานนักเรียนด้านอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอผ้าไหม การแปรรูปอาหาร การแกะสลักหลายๆอย่าง ถือเป็นเอกลักษณ์ที่น่าส่งเสริมการศึกษาด้านอาชีพ ควบคู่ไปกับการเรียนด้านวิชาการ อีกทั้งยังส่งเสริมรายได้ให้แก่นักเรียนอีกด้วย ผลงานของนักเรียนหลายๆผลงาน สามารถสนับสนุนให้โรงเรียนที่ส่งเสริมงานเหล่านี้ ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ และต้องขอชื่นชมผลงานนวัตกรรมของนักเรียนอีกครั้งที่สามารถผลิตนวัตกรรมดีๆ และใช้งานได้จริงหลายๆผลงาน พร้อมกับมีรางวัลการันตี นอกจากผลงานต่างๆแล้วเรื่องของภาษาพบว่านักเรียนพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษา ทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษ ซึ่งถือเป็นเรื่องดีที่โรงเรียนให้ความสำคัญกับทักษะทางภาษาของนักเรียน
ครับวันนี้ก็ได้มาตรวจเยี่ยมราชการนะครับ แล้วก็ มา ดู ผลงานของเด็กๆในเขตพื้นที่สำนักงาน เขตห้าของอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งวันนี้ก็หลายๆโรงเรียนได้มีการนำผลงานมามาให้ดูผลงานน่าสนใจก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การส่งเสริมอาชีพนะครับในโรงเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทอผ้าไหม นะครับการแกะสลักการแปรรูป ผลไม้หรือว่าพืชผลที่สามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่แล้วมาเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเสริมรายได้ หลายๆอย่างก็ดูแล้วว่าเป็นเป็นเอกลักษณ์ที่ ที่ น่าส่งเสริมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ก็ตาม และส่วนเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆ การผลงานทางด้านของเด็กๆที่ประดิษฐ์ทั้งเครื่องร่อนอากาศยาน ทั้ง robot ก็พวกนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่รวมทั้งการออกแบบด้วยนะครับ ก็เห็นแล้วก็น่าชื่นชมครับกับความสามารถของเด็กๆในพื้นที่ที่สามารถแสดงออกมาแล้วทำผลงานได้ แล้วมาสิ่งที่สำคัญคือออกแบบทำเป็นผลงานแล้วผมดูแล้วใช้งานได้จริงฮะในหลาย ๆ เรื่องนะครับที่ที่น้องๆได้ทำกัน แล้วก็ในเชิงวิชาการก็มีน้องๆหลาย ๆ คนเก่งได้รางวัลเหรียญทองมากมายสำหรับการ ประกวดทั้งด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเรื่องภาษาเองและที่สังเกตนะครับลงพื้นที่แทบทุกโรงเรียนตอนนี้น้องๆที่มา present เนี่ย ส่วนใหญ่จะพูด ได้มากกว่าหนึ่งภาษา ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษและแน่นอนครับภาษาจีนเดี๋ยวนี้ไปไหนน้องๆตั้งแต่ระดับประถมศึกษาระดับมัธยมก็พูดภาษาจีนมา present ให้รัฐมนตรีฟังให้ท่านเลขาฟังให้กับคณะ ผู้มาชมงานฟังนะฮะทั้งจีนอังกฤษนะครับก็นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับว่าโรงเรียนตอนนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับก็อย่างน้อยน้องๆก็สามารถ สามารถพูดได้นะครับทั้งอังกฤษบ้างบางโรงเรียนก็จีนด้วยครับผม